ตาเฮียก้อนนะครับ เอา <laughs> สไลเดอร์นาเราก็มี เอาเร็วๆก้อน
แม่จ๋า ยางมัดผมหนู เอาให้น้องมัดเถอะหนูสงสารมัน
ของเล่นไหมครับ one two three
มาแล้วเดี๋ยวพี่
เอาพี่ไม้จะเล่นสไลเดอร์ สไลเดอร์นาเราก็มี
น้ำเป็น
เย็นเย็น
มาเร็ว
เย็นอยากเล่นกับพี่ไม้
เร็ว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 
ตาเฮียก้อนนะครับ เอา <laughs> ว่า ได้เพียงกิน
ไปด้วย
โอ้ยเอื้อยน้ำเข้าปาก มึงยีสวยกับพ่อกับงำ บ่จะกาแฟกับพ่อกาแฟบัดนี้ กาแฟเป็นบ้าอยู่ทั้งเทิง
ยังไม่
<laughs> มันหวงพอมันมึงเนี่ยนางมึงยีช่วยมันหวงพอมัน
มามา
<laughs> พอยังพอยัง
อุ้ย
เอาก้อนเมฆจะโชว์ดำน้ำ ดำแล้วบ่ ดำยังดำแล้ว เอาไหมดูเอาไหมดู เอาไหม เอาดำน้ำไหมเอาเร็วๆวันดูที่
เอาเร็ว
เอาดำเถิน
แม่เดี๋ยวหนูดำน้ำให้ดูนะ
ล้างออกขี้มูกนะ
หนึ่งสอง
เก่งเก่งเก่ง มาหามาใหม่มาหามาใหม่ดู เอาสู้เขาสู้เขา ล่าสุดปีนขึ้นแล้ว เอาเร็วๆก้อน
แม่จ๋า ยางมัดผมหนู เอาให้น้องมัดเถอะหนูสงสารมัน
ไม่เป็นไรมันใส่ได้อยู่